ถ้าเกิดจะกล่าวถึงการเทรด Forex แล้วเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครไม่เคยถูกกราฟลากขึ้นไปนะหรือว่าผิดทางนั่นเองผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยเจอกันนี่แหละซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เคยเจอบ่อยทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ มันเป็นธรรมชาติของ Forex มันต้องถูกลากถูกอะไรเป็นธรรมดามันไม่มีทางที่เราจะเข้าแล้วถูกทางไปในทุกๆครั้งไปนะแต่ว่าผมมีเทคนิคและวิธีที่เราจะบริหารความเสี่ยงจุดเนี้ยให้มันต่ำลงมานะครับเพื่อการเทรดแล้วแบบสบายใจมากขึ้นนะฮะวันนี้เนี่ยจะมีเทคนิคอะไรมาแชร์กันนะเดี๋ยวไปพบกันนะในคลิปนี้ โอเคครับมาพบกันครับกับ The Forex Man นะวันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคนะ ที่อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆในเรื่องเกี่ยวกับการที่เวลาเราเข้าแล้วมันผิดทางหรือว่าถูกลากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติให้เรามี mindset ไว้เลยว่ามันเป็นธรรมชาติของการเทรดนะไม่ต้องซีเรียสอะไรเราแค่จะมาจัดการมันบริหารความเสี่ยงให้มันน้อยลงนะครับเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวมาดูที่กราฟผมเลยนะไปแบบไปรวดเร็วนะวันนี้นะเพราะเป็นเทคนิคแบบว่าไม่ค่อยซับซ้อนอะไรมากนะครับง่ายๆใช้งานได้จริงนะเช่นผมยกตัวอย่างในกราฟของผมเนี่ยเป็นคู่ GJ นะซึ่งเวลาผมเทรดเพื่อนๆก็รู้ว่าผมชอบแบบเทรดส่วนใน time frame ที่มันค่อนข้างใหญ่แล้วว่าอาการที่มันถูกกราฟลากเนี่ยมันอาจจะถูกกราฟลากได้รุนแรงกว่าดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราบริหารตรงนี้คล่องแล้วเนี่ยใน time frame เล็กผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ผมยกตัวอย่างคู่ GJ เนี่ยผมอยากจะใช้ในคู่นี้ผมใช้ล็อตสูงสุดกับคู่นี้ไว้เนี่ยผมตั้งไว้ประมาณสัก 0.02 แล้วกันเอาง่ายๆนะอาจจะไม่ตรงในนี้กับของเพื่อนๆไม่เป็นไรแบบฟังไว้เป็นแนวคิดแค่นั้นพอนะครับฟังไว้เป็นแนวคิดอย่างเช่นคู่ GJ เนี่ยผมว่าอยากจะใช้กับคู่เงินเนี่ยสัก 0.02 น้อยไหมน้อยเกินไปไหมไม่น้อยนะได้อยู่นะครับ 0.02 โอเคผมรู้แล้วว่าถ้าเกิดผมเข้าใน time frame ที่มันใหญ่เนี่ยผมรู้แล้วความเสี่ยงมันค่อนข้างเยอะทำยังไงอ่ะผมกลัวว่ามันจะถูกลากแต่ว่าถ้าเกิดถูกทางไม่เป็นไรอย่างนี้ถูกทางไม่เป็นไรนะแต่ผมกลัวถูกลากนะครับผมก็จะบริหารความเสี่ยงให้มันต่ำลงในครั้งแรกที่ผมเข้าไปเช่นผมเริ่มสวนและ GJ ตอนที่ผมใช้สูงสุดกับคู่เงินนี้คือ 0.02 นะครับผมคำนวณมาแล้วสมมุติผมคำนวณมาแล้วนะฟังขั้นตอนนี้สมมุติผมคำนวณมาแล้วเพื่อนๆเป็นของเพื่อนๆเองนะอย่าใช้ตามผมนะคู่เงินนี้ผมใช้ 0.02 แต่ผมกลัวเลยมันจะลากขึ้นไปนะมันจะลากขึ้นไปสักพันกว่าจุดเนี่ยนะครับผมก็โอเคไม้แรกที่ผมจะเข้าไปใช้เทคนิคการซอยล็อตซอยไม้เข้าสมมุติตอนแรก GJ ผมตั้งไว้ 0.02 stop loss 1,000 จุดฟังให้ดีนะ 0.2 0.02 stop loss 1,000 จุด ดังนั้นผมจะเสียที่ประมาณสักยอมเสียในถ้าเกิดคำนวณมาแล้วเนี่ยเสียที่ 1% โอเคป่ะถ้าเกิดผมใช้ล็อต 0.02 ทุนประมาณสักเท่าไหร่สัก 2,000 เหรียญ stop loss 1,000 จุดผมจะเสียแค่ 1% โอเค ผมก็อยากจะเฮ้ยถ้าเกิดผมอยากจะ stop loss 2,000 จุดจะเสีย 1% ได้ไหมได้ครับนี่ดู 1% สมมตินะสมมติเงินในพอร์ตผมมี 2,000 1% ของ 2,000 ก็คือ20 ดอลลาร์20 ดอลลาร์นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมเข้าไม้แรก 0.02 โดนลาก 1,000 จุดเสีย20 ดอลลาร์แต่ผมไม่เอาเอาใหม่ ผมกลัวผมจะเอาความเสี่ยงมันลดลงผมจึงเข้า 0.01 ฟังให้ดีนะผมจึงเข้า 0.01 ในไม้แรกตรงนี้นะในไม้แรกตรงนี้เพื่อนๆดูนะครับตรงนี้ผมเข้าในไม้แรกตรงนี้นะ 0.01 ผมขออนุญาตแคปหน้าจอให้ดูนะครับจะได้เขียนให้ดู เป็นอย่างนี้กามา 0.01 ตรงนี้ 0.01 ตรงนี้ stop loss ผมไม่ใช้ 1,000 จุดแล้วผมใช้ stop loss ที่ 2,000 จุด เป็นแนวคิดนะ stop loss เป็น 2,000 จุดเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้ตอนแรกผมบอกว่า stop loss 1,000 จุดที่ล็อต 0.02 เสีย 1% ผมไม่เอาแล้วผมว่าจะบริหารความเสี่ยงมันต่ำลงหน่อยเพื่อจะได้เล่นในรอบที่มันกว้างขึ้นแล้วก็อาจจะได้ไม้ที่ดีๆข้างบนถ้าเกิดไปถึงสรุปว่าไม้นี้นะครับไม้นี้นะไม้นี้ผมโดนลากไปปุ๊บผมจะเสียประมาณไม้นี้10 ดอลลาร์ โอเคป่ะก็ยังไม่ถึง 1% นะยังไม่ถึง 1% ดังนั้นเนี่ยผมจะซอยและหาร2ลงมา แต่ว่าดันจุด stop loss ให้มันกว้างขึ้นแต่ลดล็อตลงมาโอเคไหมอันนี้สำคัญนะเพื่อนต้องฟังตรงนี้ดีๆนะผมจะลดล็อตลงมาแล้วดัน stop loss ให้มันกว้างขึ้นเมื่อกี้จาก 0.02 เนี่ย stop loss 1,000 จุดไม่เอาผมจึงผมอยากเล่นรอบกว้างขึ้นกว่านั้นเพื่อจะได้ไม้ดีๆข้างบนผมจึงลดล็อตลงมาเหลือ 0.01 และ stop loss ดันขึ้นเป็น 2,000 จุดดังนั้นเนี่ย ไม้แรกผมเข้าก็จะใช้ไม้จะใช้หลักการอย่างนี้ไม้แรกที่ผมเข้าไปนี่คือไม้ที่1ที่ผมเข้าไม้ที่1ไม้ที่1อ้าวสมมติว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันผิดทางโดนลากไป 2,000 จุดทำยังไงอาจจะไม่ถึง 2,000 ก็ได้อาจจะสักประมาณ 1,700 1,800 ผมอาจจะเริ่มเข้าใหม่สักไม้หนึ่งแล้วเพราะว่าก็น่าจะราคาก็จะได้ดีจะดีขึ้นนะจะดีขึ้นสมมติผมโดนลากไปสักประมาณ 1,800 1,800 จุดขึ้นมันบวกขึ้นไปอีก 1,800 จุดนะครับ 1,800 จุดผมอาจจะเข้าใหม่สักไม้หนึ่ง ด้วยล็อตเท่าไหร่ 0.01 แล้ว stop loss 2,000 จุดเหมือนเดิม อะไรเงี้ยผมอาจจะเริ่มเข้าใหม่แต่ไม้นี้ผมก็รอถ้าเกิดมันจะลงก็ลงถ้าเกิดมันขึ้นไปอาจจะโดน stop loss ผมแต่ไม่เป็นไรผมจะได้ไม้นี้ มาอีกแล้วด้วยการขาดทุนที่อยู่ที่ประมาณสัก 0.5% ของพอร์ตโอเคป่ะ 0.5% ของพอร์ตต่อ1ไม้นะครับโดยรวม worst case สุดๆเลยถ้าเกิดไม้เนี้ยผมโดนลากขึ้นไปกิน stop loss ทั้ง2ไม้ผมจะเสียแค่เท่าไหร่ 1% ก็คือ20 เหรียญนั่นเองโอเคป่ะงงไม่งงนะ <laughs> โอเคอาจจะซับซ้อนหน่อยแต่ดูซ้ำๆน่าจะทำได้ ประมาณนี้เพราะว่า ผมจะใช้ลดล็อตลงมาทอนมาครึ่งนึงแล้วก็ดัน stop loss ขึ้นให้มันเล่นในวงกว้างได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอาไปปรับใช้กันได้นะแต่สำหรับคนที่ออกล็อต ออกล็อตได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยอาจจะต้องคิดกันหน่อยคำนวณกันหน่อยนะว่า ก็จะบริหารกันยังไงแต่ว่าถ้าเกิดทุนเรามีมากระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็อาจจะใช้ระบบการซอยล็อตและดัน stop loss ขึ้นไปให้มันกว้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับอาจจะได้ราคาที่ดีขึ้นเนาะ นะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ทักษะการคำนวณนิดนึงวางแผนเป็นขั้นๆไปนะครับน่าจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับคลิปนี้นะ ลดซอยล็อตลงมาหาร2แล้วก็ดัน stop loss ขึ้นไปเราจะเล่นในวงกว้างมากขึ้นด้วยความเสี่ยงที่มันเท่าเดิมโอเคป่ะความเสี่ยงที่มันเท่าเดิมแต่เล่นได้วงกว้างมากขึ้น โอเคป่ะเทคนิควันนี้นะครับผมว่าเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปเยอะเหมือนกันนะลองไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับผมว่าไม่น่ายากจนเกินไป ผมว่าไม่น่ายากจนเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับผม The Forex Man ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ทำคลิปนี้ต่อไปนะครับผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ